สร้างไปได้ยังไงตั้งร้อยกว่าล้านเนี่ย
โอ้โห ผม เจ้าของบริษัทบุญสะดวก
อืม
ไปสร้างให้ที่อื่นเนี่ยสวยงามตลอดไทยก็ชมว่าบุญสะดวก แต่วันเนี้ยมาเป็นของเราเนี่ย
อ่า
ต้องสวยกว่าที่อื่นครับผม เย้
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
อ้าว
เข้ามานี่
เข้ามา
เข้ามานี่
เข้ามานี่
อันนี้เป็นนายกวักนะครับ <laughs> เป็นเราจะเห็นนางกวักทั่วประเทศ แต่นี่เป็นนายกวักมีแห่งเดียวเท่านั้นนะที่ปตทเอ่อเกตุมนะติดกับวัด
เกตุม
อ่าก่อนจะถึงตรงนี้เราจะเห็นน้ำมันพืชเลยนะฮะ
โอลี
โอลิน
อ่า ฉะนั้น
เข้ามานี่
นี่
เข้ามานี่
มีพร้อมทุกสับทุกสรรพสิ่ง
ครับอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
ได้
พร้อมบริการทุกท่าน
นะ
ปั๊มปั๊มใหญ่ ปั๊มสวย ห้องน้ำสะดวก 48 ห้องสำหรับบริการ
อ่า อ่า
ที่จอดรถประมาณ
อืม
150 คัน ทุกท่านเข้ามาที่นี่รับรองสะดวกสบายแน่นอน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ้าว
เดี๋ยวดิ แล้วสร้างไปได้ยังไงตั้งร้อยกว่าล้านเนี่ย
โอ้โห ผม เจ้าของบริษัทบุญสะดวก
อืม
ไปสร้างให้ที่อื่นเนี่ยสวยงามตลอดไทยก็ชมว่าบุญสะดวก แต่วันเนี้ยมาเป็นของเราเนี่ย
อ่า
ต้องสวยกว่าที่อื่นครับผม เย้
นี่เขากล้าคุยถึงเพียงนี้นะ นั่นแสดงว่าฝีมือเขาถึง
ถึงครับ
นะและคนมาใช้เราเนี่ยก็คนถึงเหมือนกัน
ถึงครับ
อ่า เราเป็นคนถึงลูกถึงคนใช่ไหม
ใช่ครับถึงลูกถึงคนและคนที่มาก็ต้องเงินถึงด้วยครับ
อ่า อ่า นี่นะครับ รับจ้างแบกถุงก๊อฟเรียนหนังสือมา แต่วันนี้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างฐานะขึ้นมาได้นะครับ ตามนามสกุล
บุญสะดวกครับผม
เขาอยู่ที่นี่แล้วมีตัวตน
ครับ
นะครับ มาดูมาดูปั๊มเขาเลย แล้วท่านก็ไปทำที่อื่นนะอ่า
ครับครับมาดูผลงานได้เชิญมาดูผลงานได้ครับ
อ่าทำอะไรนะครับต้องให้อยู่กับยุคสมัยตกยุคไม่ได้ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน และยันยาวไปสู่อนาคตทำอะไรต้อง
เปี้ยง
ปัง
ดัง
ต้น
ไอ้
ไอ้ยะ
สองสิ่งสำคัญของมนุษย์เราขาดไม่ได้นะครับ ก็คืออาหารกับพลังงาน มีอาหารชีวิตยืนยาว มีพลังงานเกิดการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวทั้งตัวเอง เคลื่อนไหวทั้งระบบเศรษฐกิจ เคลื่อนไหวทั้งโลจิสติกของประเทศโลจิสติกของโลกสองสิ่งนี้ขาดไม่ได้ วันนี้พลังงานจากปิโตรเลียมหรือน้ำมันเนี่ยกำลังจะลดบทบาทลงไป แต่นี่ปรากฏว่านะครับ เจ้าของปั๊มแห่งนี้หรือ PTT Station อิสรีรุ่งเรืองแห่งนี้นะครับ
บริการ
ลงทุนไปตั้งร้อยกว่าล้านนะครับ เอาเงินร้อยกว่าล้านปุ๊บเข้าไปเนี่ย ขณะที่ไฟฟ้ามันจะเข้ามามั่นใจยังไงว่ามันจะคืนทุน
เอ่อส่วนหนึ่งก็มั่นใจด้วยความที่เป็นแบรนด์ของ
อืม
PTT Station นะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อมีธุรกิจ Non-Oil ที่สร้างผลกำไรให้กับทางสถานี แล้วก็ธุรกิจอ่าพื้นที่เช่า
เนาะเราไม่ได้ทำสาขานี้สาขาแรกทำมาแล้วสองสาขา
ใช่ค่ะ
สองสาขานั้นก็ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จค่ะ
เราคิดว่าณปัจจุบันนี้มนุษย์ยังต้องพึ่งพิงน้ำมันไปอีกนาน
ก็อีกนานค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ถึงจะมีถ้าไม่มีน้ำมันก็จะต้องมีพลังงานอย่างอื่นทดแทน แล้วก็เชื่อว่าทางบริษัทปตทเองก็จะมีนโยบายออกมาเพื่อที่จะรองรับให้กับทางผู้ประกอบการแล้วก็สถานีให้เป็นการที่รองรับที่ทดแทนปิโตรเลียม
เพราะว่าของเราก็มี
เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
พื้นที่พื้นที่รองรับ
ใช่ค่ะ
อ่า
สำหรับตัว charger EV รถ EV อยู่แล้ว
อืม
ก็คือถ้าอนาคตเอ่อตลาดน้ำมันเริ่มเปลี่ยนก็
อืม
ทางนโยบายของบริษัท PTT ก็พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นอยู่แล้ว
นะครับ
พื้นที่เรากว้างขวางมีพื้นที่รองรับสำหรับอ่าสถานที่
อ่า
charger ครับอืม
อ่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมเริ่มเดินจากทางตะวันออกมาถึงตะวันตกนะครับ ตอนเริ่มเดินจากตะวันออกมาออกจากท้องแม่มาไปถึงนู่นแก่เลยอ่ะ มัน <laughs> มันกว้างใหญ่ขนาดไหนคิดดูนะ
อืมครับ
<laughs> ตอนนี้เนื้อที่เท่าไหร่จริง ๆ แล้วเนื้อที่
ประมาณ 10 ไร่ค่ะ
สิบไร่นะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ถือเป็น PT Station นะครับ ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศ ก็เรียนนะครับว่าท่านผ่านไปผ่านมาตรงนี้ ลงทางไปเอ่อเดินทางลงไปทางภาคใต้ไปเพชรบุรี สมุทรสาครประจวบกระทั่งถึงจังหวัดสุดท้ายของภาคใต้นะครับ ลองแวะมาเพราะที่นี่มีอะไรดีๆ เราจึงมานำเสนอธุรกิจน้ำมันเนี่ยหรือว่าธุรกิจ non-oil อะไรก็ตามแต่ใน PT Station ของเราเนี่ยครับ มีคนประมาณกี่คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ทำให้เงินมันลื่นไหล
ประมาณ 150 คนค่ะ
ร้อยสิบคนนะ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งนั่นมันก็ส่งผลต่อชุมชนอ่าน้องๆนะครับ พี่ๆของเรามาทำงานได้ ใช่ไหมฮะมองมองครับอ่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนในในในส่วนหนึ่งด้วยอะค่ะ เพราะ
อืม
สร้างอาชีพสร้างรายได้
ว่า เพื่อใช่ เพราะว่า
อ่า
สร้างรายได้
อย่าง
อ่า
เป็นการสร้างรายได้ให้กับบุคคลในชุมชนที่อยู่โดยรอบบริเวณโดยรอบเนี้ยค่ะ
ใช่ไหมเหมือนเดินไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็ต้องพึ่งพาเขา
อ่า
เขาก็ต้องพึ่งพาเรา
อ่า
ที่นี่ตั้งอยู่ใกล้กับชุมชนวัดเกตุม
อืม
ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่
อืม
นะครับมีบริษัทใหญ่ ๆ ที่ที่ที่มาตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นชุมชนใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเล็งเห็นว่าตรงนี้เราสามารถสร้างอาชีพ
อืม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มอาชีพให้กับอ่าพี่น้องชาวชุมชนเกตุมได้นะครับครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นทุกธุรกิจนะครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้คนมีอาชีพ มีรายได้ และก็มีงานทำ
อืม ใช่
ครับท่านเดินทางไปใต้เนี่ยโอ้โหมาที่นี่พี่สุรินทร์ลื่นเลย
ลื่น
อืม
มันผ่านน้ำมันโอรินมาไง
ใช่ มันลื่น
ใช่
แล้วมาต่อตรงนี้ได้พลังงานไปอีก
ครับ
โอ้โหวิ่งสะดวกเลยนะ เหมือนบุญสะดวกนี่แหละนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องแล้วครับ
อืม เติมน้ำมันที่นี่แล้ววิ่งสะดวก เออ
เออมีอะไรจะฝากไปถึงผู้ใช้บริการครับ
เอ่อก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในสถานีบริการ
อืม
อิสรีย์รุ่งเรืองบริการ แล้วก็ในสถานีบริการของเรามีร้านคาเฟ่อเมซอนที่เป็นอเมซอนสองชั้น แล้วก็
สวยที่สุด
เป็นสสวยที่สุดมีสวนที่สวย สามารถนั่งฟังเสียงน้ำตก เคล้าบรรยากาศการดื่มกาแฟได้ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเจดีเจดีวัดเกตุม
เนาะ
ซึ่งสวยงามมาก
อ่า
ๆ นะครับ เป็นสถานที่
อ่า
อ่าท่องเที่ยว
อ่า
มาถ่ายรูปทางพุทธศาสนาที่ทุกท่านควรมานะครับ
เนาะ
อืม ใช่จึง
อ่า
ของเราจะมีกิจกรรมให้เด็กๆอะค่ะมาแสดงความสามารถเพื่อหาทุนการศึกษาได้
อืม อ่าให้โรงเรียนต่างๆผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาในท้องถิ่นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เปิดหมวก
ใช่ค่ะ
เอาไปใช้ไม่ใช่ว่าเป็นรายได้ส่วนตัวแต่เป็นของกลุ่ม
กลุ่มของโรงเรียนค่ะ
นะก็สร้างให้ชุมชนมีรายได้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อให้การศึกษาเด็กเป็นเป็นเงินสมทบทุนการศึกษาที่ดีอะค่ะ
กิจกรรมด้วยอ่าอ่า อ่า ฝากอะไรไปอีกนิดนึงฮะ
ก็ฝากเอ่อพี่พี่น้องชุมชนชาวเกตุมนะครับ
กับชุมชนท้องถิ่นเรา
ในละแวกนี้นะครับ ทางเราก็ยังรับสมัครพนักงานนะครับ มีบางร้านมีหลายร้านค้าที่ยังยังขาดคนอยู่ก็
อ่า
ก็อย่างที่บอกไปว่าเราเราสร้างเรามาตรงนี้เราสร้างอาชีพไปด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมีรายได้ที่พอเพียงใช้ชีวิตอย่างพอเพียง แล้วก็มาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันอิสรีรุ่งเรืองเรานะครับ ที่ของชุมชนเกตุมนะครับ
อ่าอ่าแนวคิดของเราคืออย่างไงกับอเมซอนซึ่งอ่าโครงสร้างอะไรก็แปลกไปหมดนะ มีธรรมชงธรรมชาติสองชั้น มีน้ำขงน้ำแข็งทำเองนะเราต้องการอะไรตรงนี้กับคนใช้
เอ่อ ต้องการต้องการความแตกต่างและความเป็นจุดเด่นบนถนนพระรามสองค่ะ
อ่า อ๋อ
เพราะว่าก็คือแล้วเราก็ต้องการตั้งใจที่จะทำสวนให้ให้ออกมาเป็นธรรมชาติมากที่สุด เนื่องจากว่าบนถนนพระรามสองตอนเนี้ยปั๊มปั๊มของเราเป็นปั๊มแรกที่มีสวนที่เป็นธรรมชาติที่สุด เพื่อที่จะให้นักเดินทางทุกท่านนะคะอ่าเหนื่อยจากรถติด
อืมอืมอืม
แล้วก็เข้ามาถึงก็ได้ใช้บริการ แล้วก็ได้ชมสวนสวยๆ
เอาเป็นว่าเป็นสวนป่าอเมซอนที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นสองฝั่งแบบ
อ่า อ่า
ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ผมดูดูแล้วผมก็เข้ามาหลายปั๊มแล้วที่นี่คือ
อ่า นะ
สวนป่าอเมซอนที่สมบูรณ์ที่สุดให้เข้ากับชื่ออเมซอนอเมซอนที่นี่คือ
อ่า
ผมว่าดีที่สุดในประเทศแล้วแล้วก็มีความแตกต่าง มีพื้นที่รองรับการบริการให้ลูกค้าได้ถึงสองชั้น ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
เนาะ
นะครับ
อ่า
อื
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับ ที่เราจะมาเอ่อเช็คอินกันได้ที่นี่ เพราะว่าเราจะเห็นเจดีย์วัดเกตุมด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เอ่อดื่มกาแฟไปพักผ่อนไปอ่าก่อนจะเดินทางไกลนะครับ
อืม
ก็ต้องถามถึงอ่าคนวางโครงสร้างนะครับของอเมซอนแล้วก็ทำตัวหนังสือถ้าเมื่อกี้นี้ มีคนมานอนอ่านแกอ่านไม่ออกเนาะทำไมคิดวิตฐานอย่างนั้นฮะ
ให้มันแปลกอ่ะ ให้มันแปลกกับชาวบ้านเขาจะได้เป็นจุดอะไรจุดสนใจจุดดึงดูดเอ้ยนี่มันอะไรวะเข้าไปใกล้ๆไปดูที่มันอ่านว่ายังไงอะไรแบบเนี้ย
เลยฮะ
ให้มันแปลก
แล้วเขาจะได้มาซื้อกาแฟ
เป็นจุดดึงดูด
เนาะ
ครับ
พี่ก็สร้างมาทั่ว
ครับ
อันเนี้ยถือว่าเป็นตัวแปลกของพี่เลย
ใช่ครับ เพราะออกแบบเอง
โอ้
ออกแบบเองทำเองวางผังเองอะไรเองอย่างเงี้ย เพื่อให้ปั๊มเราเนี่ย มีจุดเด่น
อ่าอ่า
อ่าสามารถดึงดูดลูกค้าที่ผ่านผ่านไปมาหรือมีคนบอกบอกต่อว่า เอ้ย อิสรีนี่เขาสวยจริง พากันมาดูหน่อยซิมันจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
พอมาดูแล้วคุณจะรู้ว่า
อ่าอ่า
เออ มันสวยจริงอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย
คนหรือร้านกาแฟ
น่าจะเป็นร้านกาแฟมากกว่านะ
นะ
อ๋อผมว่าทั้งคนทั้งกาแฟ
ใน ในใน YouTube คลิปต่าง ๆ นะ คนเปิดเข้าไปดูเนี่ย ปรากฏว่าถ้าสามวินาทีแล้วไม่ดูก็คือไม่ชอบแล้ว ถ้าสามวินาทีมันดึงดูดได้นะเขาจะดูต่อจนจบอ่าถ้าคนเข้ามาแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าเขาดึงดูดเขาได้ไหมร้านกาแฟพี่
ดึงดูดได้แน่นอน ทุกวันเนี้ยพอมาถึงจอดรถถ่ายรูป น้ำตก ร้านกาแฟบริเวณต่างๆ เนี่ยก่อนที่จะเข้าร้านเราเนี่ยต้องถ่ายรูปก่อน แล้วก็เข้าไปใช้บริการที่ร้าน แล้วกลับออกมาบางทีเราได้ยินคำชมเชยว่าที่นี่สวยที่นี่ดี บริการดีปั๊มสวย น้ำตกอะไรต่ออะไรนี่สมบูรณ์น่ามาใช้บริการ แล้วเขาก็ยังบอกต่อว่าผ่านไปผ่านมาทุกครั้ง ผมต้องแวะปั๊มนี้เท่านั้น
อ่าอ่านะ
อ่าลูกค้าได้ยินลูกค้าบอกแบบนี้
อ่า ครับ
ผมก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากเลยนะ
อ่า
อ่า
นะนี่ก็ทำสุดฝีมือนะครับ ทั้งนึกทั้งนิกนะ ทั้งเป็นสถาปนิกสถาปนิก
ใช่
แล้วก็สร้างสรรค์รังสรรค์ออกมาได้อย่างอย่างสวยงาม
ใช่
แล้วพี่เขายังเอาหลายจังหวัดนะครับเข้ามาอยู่ที่นี่ อย่างเนี้ยชุมแสง
ครับ
อ่า
นครสวรรค์อ่า
อ่า
มีนครสวรรค์ด้วยนะครับ ว้า
ไม่ใช่ว่ามันว่า
ว่า มาที่นี่พระยังยอมเลยอะ
ไม่ยอมไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้แน่นอน ยอมไม่ได้
นะปอทจะเอาต้นต้นพยอมเราออกไป เราไม่ยอม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อ่าแล้วสุดท้ายเขาชมเลย
ชมชม
เห็นไหมครับ
อ่า
บางทีคนที่คิดรังสรรค์คนที่คิดสร้างสรรค์เนี่ยไกลคนมองระเบียบมันต่างกันใช่ไหม
ครับ
ที่สุดแล้วเขายอมรับ
ยอมรับ
อ่าในในความคิดของเรา
ว่าของเราสวยดี สวยจริง
อ่า อ่าเขายอม
อ่า ยอมสิ ต้องยอม
<laughs> <laughs> ที่ตั้งของ PTT Station แห่งนี้นะครับกมที่
42
ถนน
พระรามสอง
อ่าด้านขวามือเป็นน้ำมันพืช
โอลีน
ติดกับวัด
เกตุม
<laughs> รับรองว่าหาเจอแน่นะครับ ถ้าถ้ายังไม่เจอกดเข้าไปใน Google อ่ากดเข้าไปที่อิสรีย์รุ่งเรืองบริการนะครับ ท่านจะรู้ที่ตั้งนะครับ เพราะว่ามันออกมาทางคู่ขนานนิดนึง
ใช่ใช่ครับ
อ่านิดนึงนะ
จังหวัดอะไรนะทำมาหากินแล้วรุ่งเรือง
สมุทรสาค
สมุทรสาคร
ร
แต่แดแต่แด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 อ้าวแต่แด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 อ่าอ่ะดีใจดีใจที่สุดอ่ะได้มาสมุทรหนอสมุทรสาคร อยู่ใกล้แค่นี้ พี่น้องแน่นอน สมุทรสาครคือถิ่นฐานการทำมาหากินนะเอาแต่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 อยู่แล้วรุ่งเรือง อยู่แล้วมั่งมีคือจังหวัด <laughs> ดีใจได้ไปสมุทรสาคร จริงๆ แน่นอนสมุทรสาครบ้านสาวนาเกลือทำปั๊มน้ำมัน มีแต่เงินเหลือเฟือ อยู่แล้วไม่เบื่อคือจังหวัดแต่ละลำแซมแซมโอเค
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ